ได้ด้วยดี แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานที่ได้การในปีนี้อย่างเต็มที่ นะครับกรุงเทพมหานครก็ได้ นะครับให้เกิดความเรียบร้อยในเรื่องของ ความสะอาดและการจัด
นะครับพลโทภักดีแสงชูโตในขณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมอบให้ดร.ปกรณ์ ปริยากร เลขา พัสดุแต่ละฝ่ายนะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณ 30 ฝ่ายนะครับ แต่ก็ให้พวกเราได้มีการซักถามเป็นที่เข้าใจนะครับ
ได้นำคณะหน่วยราชการในพระองค์และผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมในสองพระดำเนิน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ มา งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช 1446 พุทธศักราช 2568 นะสองประเด็นหลักก็คือ 1 การถวายความปลอดภัย อันนี้ซึ่งคณะกรรมการของหน่วยความมั่นคงเขาก็จะสำคัญ การถวายพระเกียรติประกอบไปทุกอย่าง ตั้งแต่เสด็จพระดำเนินออกจากพระที่นั่งอัมพรสถานเส้นทางเสด็จ ความเรียบร้อยนะครับ โรงเรียนศรีวิสุทธิ์นี้ คณะกรรมการเนี่ย ได้มีการประสานมาลงพื้นที่เพื่อกำหนดจุดต่างๆให้เหมาะสม ไม่ได้จัดงานกันมา 6 ปีเต็มๆเต็นท์อะไรยังเหมือนเดิมอยู่ นั่นก็นะเราก็ 6 ปีเนี่ยอาจจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ การอ่านพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็มีรางวัลของนกเขาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะพวกเราได้เข้าใจกันเนี่ยบางส่วนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับความเคารพนะฮะถ้า 133 เนี่ยเวลาก็จะยืดไปมาก กรรมการได้ เสนอข้อคิดเห็น หรือข้อปรับปรุงต่างๆมา รับเสด็จตามบังคมทูลเรียบร้อย เสด็จขึ้นมาบันไดชั้นบนนะครับ พระบาทสมเด็จหัว4 พวง สมเด็จพระนางเจ้า4 พวง เป็น8 พวง เป็น8นะฮะท่านก็ต้องไปตกลง จากเพลงสรรเสริญพระบารมีระหว่างที่ท่านเสด็จเข้ามาเนี่ยผ่านประตูก็จะมีเพลงสรรเสริญบารมีนะครับ ก็จะมีแถวมาฝั่งเข้ามาเสร็จปุ๊บฝั่งซ้ายเรียบร้อยเพลงสรรเสริญบารมีจบก็จะประทับพระราชอาสน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรุธเลาะวิถีนะครับ ก็จะถวายสุริบัติแด่สมเด็จพระนางเจ้านะครับ นายยงยุทธประธานกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยทูลเกล้าถวายเงินเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชสาย กอรี แห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์1440 ซึ่งอันนี้นานแล้วแต่ยังไม่ได้จัดไปใช่ไหมฮะ เมื่อของปีที่แล้วก็จะอ่านผู้นี้ผู้เข้ารับรางวัลด้วยป่ะ ก็จะกราบบังคมทูลชีวประวัตินะครับของ บรมศาสดามูฮัมหมัด โดยสังเขปประมาณ 5 นาทีสุรินทร์ประธานจัดงานก็จะกล่าวบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน จัดกล่าวบังคมทูลทั้งหมดเลยว่าจะปฏิบัติอะไรบ้างนะครับขอให้นะ พระราชทานพระดำรัสนะครับขอหมดเลยรวมทั้งกล่าวบังคมทูลเชิญเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ จากนั้นแล้วเลขานุการจัดงานมาริบุรีชนะเลิศ ฝ่ายหญิงนะครับปี ฮิจเราะห์1440 เข้ารับผู้ชนะเลิศการประกวดนกเขาชวานี่ใหม่เลยที่การขอมานะครับก็ยังไม่ได้แข่งขันจะแข่งขันวันที่ 6 นะครับก็จะทราบผู้ชนะนะครับจากนั้นก็ผู้สนับสนุนการจัดงานเนี่ยเข้าเฝ้ารับ100 สายสารลัง ตรงที่ผู้ให้รับการ พระราชทานพระราชดำรัส เมื่อพระดำรัสจบนะครับ เพลงสรรเสริญจะขึ้น ก็จะประทับพระราชอาสน์นะครับท่านจุฬาราชมนตรีเลย นะครับตรงนี้พิมสารก็จะกรรมการก็จะมีศาสดานะครับ7 นาทีท่านอรุณก็จะนำขอพรดูอา เพื่อที่เคยผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับถูกต้องตามประเพณีด้วยถูกไหมฮะ นี้จะไม่ได้เขียนนะครับจะส่งเข้าห้องประทับรับรองก่อนแต่เดี๋ยวจะปรึกษากันว่าจะเขียนในหมายเลยเสด็จเข้าสู่ห้องประทับรับรองได้เวลาสมควรก็จะ ทรงพิทงานด้านนอกโดยพี่วินัยเนี่ยจะจัดไว้ ด้านนอกมีซุ้มประตูเข้า วนมาเป็นรูปตัวยู จากนั้นจะเริ่มต้นที่ผู้ทูลเกล้าถวายของที่ระลึกต่างๆนะครับหรือผู้ที่แขกที่มีความสำคัญต่างประเทศที่ท่านจะให้ความสำคัญจะไม่มีการทักทายจับมือหรืออะไรก็ตามแต่ ท่านลองคิดดูว่าท่านแนะนำทุกประเทศก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่ท่านก็ได้ สุดท้ายก็จะเป็นผู้ใหญ่ก็ส่งเสด็จแต่งกายเครื่องแบบชุดปกติขาวข้าราชการในพระองค์เครื่องแบบชุดปกติขาวผู้ร่วมงานก็แต่งกายตามศาสนานะครับ พระองค์ได้ชี้แจงครับ
พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิ่งของ นะครับให้ครอบคลุมตามแนวทางปฏิบัติว่าด้วยการรักษาความปลอดภัย ของกรมราชองครักษ์ปีพุทธศักราช 2558 ที่จะมีเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของแผนเผชิญเหตุ ที่จะเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือในที่จะต้องขอทำหนังสือ นะครับ กำหนดลงจำนวน 5 ชุด จะต้องส่งถึงสำนักงานราชองครักษ์ก่อนวันเสด็จ 5 วันทำการ นะครับ โดยที่เดี๋ยวหลังไมค์นะครับมาเอารายละเอียด
วงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับนะครับ พอท่านจุฬาราชมนตรีฝ่ายพิธีการศาสนานะครับ ฝ่ายพิธีการศาสนานำกล่าว บทศอลาวาต ในคุณพระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นภาษา นะครับตรงนี้ก็คือหัวใจของงานเมาลิดนะครับเพราะว่าที่ผมอ่านบทร้อยแก้วนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับบทของเมาลิดตัด กล่าว สดุดีนี่ของท่านศาสดาเนี่ยนะครับที่เรียกว่าศอลาวาตนบี กล่าวขอพรจะมีการยกมือนะครับแล้วก็ พระองค์ท่านก็จะ ยกปากเลยไม่ได้เพิ่มเติมเลย
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ไม่ได้เพิ่มเติมเลยครับ
เลยงง
เพียงแต่ว่าในเนี้ยครับ
ทรงยกพระหัตถ์ตามท่านจุฬาราชมนตรีก็ที่พี่บอกนะ
ครับ ถูกต้อง
ถ้าตั้งอยู่แล้วยกพระหัตถ์ตามอยู่ห้องประชุมยืนขึ้น
ครับ
ก็ตอนที่ผู้ศึกษาบอกว่าพอถึงบทตอนนั้นทุกคนจะยืนขึ้น
ครับผมอธิบายให้ฟังว่า
นะครับทุกคนจะยืน ครับ แต่ผมอ่านบทสดุดี
ต้องประทับ
พระเกียรติคุณบรมศาสดาบัติภาษาอาหรับ
ตอนยืน
ตอนนี้ใช้คำว่าอะไรครับ
ตอนนี้คำว่าร้อยแก้ววัน
ร้อยแก้ว
มา
วันประสูติ
พระศาสดาเป็นภาษาอาหรับ ตรงนี้ก็มีทุกปีครับ
เล็กน้อย ขณะนี้เรามีคณะทูตที่ตอบรับเข้าร่วมงานแล้วณวันที่ผู้แทน จากหน่วยงานต่างๆของประเทศซึ่งจะมาในฐานะแขกของประธานจัดงานอีกประมาณ 3-4 ท่าน เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราจะ
القلب يمي لك مشى بالعطف والطيب انتشى، في حضنها عمري نشا ومن حبها قلبي يميل. القلب يمي لك مشى بالعطف والطيب انتشى، في حضنها عمري نشا ومن حب.